วันนี้ไอเดียเที่ยวหลักร้อยนะครับ ก็มาดูการกินข้าวของชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่การทำข้าว หรืออาจจะเป็นเมนหลักเนาะในการอย่างฝรั่งกินขนมปัง อย่างบ้านเรากินข้าว อันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวของชุมชนนี้ ก็มีการตำเนาะทำจากกลุ่มที่เป็นพวกแป้ง พวกมันสำปะหลัง หรืออาจจะเป็นตัวข้าวเลยก็ได้ ก็มีการตำผมเคยกินข้าวเหนียวนะที่เอาข้าวเหนียวไปตำลักษณะเนี้ยของชนเผ่าหนึ่งในประเทศไทยแหละจังหวัดเชียงราย เขาก็ทำแบบเนี้ยแล้วเขาก็มีการใส่งาใส่อะไรลงไป แล้วก็จะเป็นข้าวเหนียวยืดๆอารมณ์เหมือนโมจิ ผมว่ามันจะคล้ายๆกัน ถ้าผมมีโอกาสนะ ผมอยากไปแจมวงนี้มากเลย ก็จะมีสมาชิกอยู่ประมาณ5 ถึง 6 คนนะเมื่อกี้นับแวบๆได้5 ถึง 6 คน ก็เป็นการเตรียมข้าว นี่ก็จะเป็นส่วนของกับก็เป็นการกับก็จะเป็นการต้มอาหาร เป็นเหมือนกับอ่ะ ก็จะมีเป็นเนื้อสัตว์เนาะต้มแล้วก็มีการปรุง ดูจากสีน้ำแล้วน่าจะมีการปรุง ก็จะเป็นรสชาติของทางชุมชนนั้นก็คงอร่อยแหละแต่อร่อยเขากับอร่อยเรานี่ไม่เหมือนกันนะ
Best.
ต้องบอกอย่างนี้ บางทีเราไปดูบางประเทศเขาใส่แล้วก็ยกหม้อแล้วร้อนเดือดปึ๊ดๆเมื่อกี้ลงไปนะครับ แล้วก็เอาไปวางใกล้ๆกับหลุมที่เอาไว้ตำข้าว เนี่ยมีประมาณสองสี่
The boss man drive.
ห้าประมาณสี่ห้าคนก็เป็นผมว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ค่อนข้างพิเศษเลยนะ ในอุดมคติเขาเนี่ยเป็นมื้อพิเศษเลยมากินกันหลาย ๆ คนน่ะดูน้ำเสียงดูสีหน้าแล้วคุณเขาดูยิ้มแย้มดูแบบ วิธีกินก็คือเอาน้ำแกงเนี่ยราดลงไปในหลุมเลย หลุมที่ตำเมื่อกี้ก็ลดการใช้ภาชนะเนาะ
Invited everybody.
มีการเทลงไป แล้วทุกคนก็ทำท่าเหมือนจะเริ่มพร้อมละ เริ่มตีวงเข้ามาอยากไปกินด้วยจริงๆเลย ถ้าเราตัดเรื่องสุขอนามัยหรือว่าความสะอาดออกเนี่ย ผมยังมองว่าคือในร่างกายเราก็ไม่ได้สะอาดมากเนาะร่างกายเราก็มีเชื้อแบคทีเรีย มีสารปนเปื้อนต่างๆ ซึ่งร่างกายสามารถกำจัดได้กลไกธรรมชาติวิธีกินก็คือการจกเลยฮะจกตรงนั้นเลย จริง ๆ มันน่าจะร้อนนะ ในความรู้สึกผม คือตรงเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องของฝุ่น ส่วนเรื่องของแบคทีเรียและเชื้อโรคเนี่ย ผมก็ยังมองว่ามันยังอยู่ในระดับที่ร่างกายกำจัดได้ ทีนี้เรื่องของการใช้มือเนี่ย บางประเทศอย่างประเทศอินเดียเนี่ยเขาก็ใช้มือกินแบบนี้นะ กินที่เป็นข้าวที่เป็นผงๆอ่ะไม่ใช่ผงๆข้าวสวยเป็นเม็ดๆเขาก็ใช้มือกินกัน กินกันปกติไฮโซระดับไหนก็ใช้มือกิน ใช้มือเนี่ยคลุกน้ำแกงแล้วก็กิน เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แปลก เป็นการจกคล้ายๆจกข้าวเหนียว จิ้มน้ำแกงนะครับ แล้วก็เหมือนคนเหนือเหมือนคนอีสานนะ